อ่ามาท่านผู้ชมอ่าตอนนี้เรามาอยู่กันอ่ากันในเกมนะครับ SCUM นะครับก็ อีเหี้ยขนลุกว่ะ ขนลุกจริงนะผู้ชมอันนี้ผมเตรียมของมาตั้งแต่แบบ ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะครับแบบรู้สึกแบบว่าผมต้องไปลง bunker คนเดียวผมรู้สึกกลัวท่านผู้ชมแค่ลำพังพื้นที่ธรรมดาคนเดียวเนี่ยก็เหนื่อยแล้วท่านผู้ชม คือแบบซอมบี้ชอบทำให้ผมตกใจอะผมรู้สึกแบบตกใจขึ้นมามันก็จะแบบ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปลง bunker กันนะครับข้างในตรง bunker มันจะมีหุ่นยนต์ล้อมรอบแล้วก็จะมีซอมบี้ระเบิดแล้วก็ จะมีซอมบี้จำนวนมากนะครับอ่าเฟอร์ได้ไหมครับแต่ผมคิดในใจมันไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวผมจะทำให้เต็มให้ดีที่สุดครับเฮ้ยเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มจะสว่างแล้วครับผมรอให้สว่างนิดนึงแล้วค่อยไปนะครับถ้าไปมืดๆเนี่ยเราเสียเปรียบนะครับ โอกาสตกใจจะสูงมากท่านผู้ชม อ่าไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไป bunker กันนะครับตอนนี้เราอยู่ผมเอ่ออยู่โซนล่างนะครับก็ ข้างข้างขวาของ เอ ศูนย์ นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอ่อ bunker กันเลยนะครับ อ่ะลองมาดูว่าใช่อย่างที่ผมคิดไว้ไหมอันนี้ครั้งแรกเลยนะท่านผู้ชม ครั้งแรกจริงๆนะโอ้โหแบบที่แบบเก่งมากอะตอนเนี้ยคือแบบกลัวไปหมดอะ แล้วดูเสียงรถดิ จะรอดป่าววันเนี้ย เฮ้ย ไปกันท่านผู้ชมตามมาเลย ตอนแรกผมกะว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปอะเออตอนลงกับเพื่อนนะอีกคนหนึ่งนะ อ๋ออันนี้เป็นเซิร์ฟนะครับเออเซิร์ฟที่เล่นเออเป็น พี วี อี กับ พี วี พี นะครับก็คือมี safe zone แล้วก็มีโซนที่ยิงกันได้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวผมต้องเดี๋ยวถ้าผมตายเนี่ยผมถ้าไม่ไหวผมต้องลงกับเพื่อนอีกรอบนะครับ เอาคืนมาให้ได้นะครับอันนี้อยู่ไหนวะเนี่ย รถนะครับถ้าวิ่งไปเรื่อยแบตเตอรี่มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าน้ำมันเราต้องไปเติมเองนะ fuel นะครับ เออทางไหนว่าทางไหนว่า คือเกมเนี้ยแผนที่มันจะงงนิดนึงนะท่านผู้ชมคืองงมากอะไม่ได้นิดนึงละงงมาก เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขวาหรือซ้ายวะ ขวาหรือซ้ายอ๋อโอเค เอ่อซ้ายซ้ายท่านผู้ชมถ้าจะไป bunker ไปซ้ายนะครับ ถ้าจะไปเอ่อที่ฟาร์มปกติไปทางขวานะครับ ต้องระวังคนคนหวังว่าคนอื่นเขาคงไม่ขโมยรถเรานะเพราะว่าผมเอาปืนไปกระบอกอยู่นะครับ สรุปแม่งกูมาเพื่อแบบให้คนหนึ่งมาขโมยรถเราหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเสียววะแม่งเอ้ยเนี่ยใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม หาที่จอด ผมว่าเซิร์ฟหวังว่าเซิร์ฟนี้คงไม่ขโมยรถก่อนนะครับ ว่า เชียแอบตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้แหละ เนียนสุดละ เห็นปะ คงไม่มีอันไหนเนียนกว่านี้แล้วแหละ ข้างในมี เอ เค ด้วยนะมีปืนสั้นสองอันน่ะ หรือว่าผมจะเอาปืนกลไปบู๊เลยดีกว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปเอ่อลอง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 ดูก่อนนะครับแต่กระเป๋าผมเอากระเป๋าใบใหญ่มาเลยท่านผู้ชม ถ้าพลาดนี้ก็คือ คงไม่กล้ามาคนเดียวอยู่แล้วครับ ว่าขนาด bay riffer เขาเล่นเนี่ยเขายังแบบมากันหลายคนเลยท่านผู้ชม แม่งเอ้ย แม่งอัดเกมพวกนี้ซะด้วยผมยิ่งขี้กลัวอยู่นะผู้ชม อ่ะไม่มีอ่ะเงียบกริบมืดสนิท แม่งดูดิดูว่าดูมันทำบรรยากาศเลยท่านผู้ชมแบบโคตรกวนประสาท ทำให้ผมตกใจอ่ะ มันทำให้ผมตกใจเฮ้ยสว่างยังยังยัง นิดนึงนิดนึง
รอก่อนรอก่อน อยากจะรอเพื่อนเหมือนกันนะแต่แบบขอลองดูสักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งอะอัดคลิปไปเป็นหลักฐานความกลัวของตัวเอง บอกเลยผมต้องร้องแน่ตกใจชัวร์ท่านผู้ชมไม่เชื่อเลย
รอสว่างอะผมรอสว่างเดียวเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ตกใจเหมือนกลางคืนท่านผู้ชมนะไม่นะ อุ้ยฟ้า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 เริ่มสว่างแล้วไป ไกลแล้วไกลแล้วขอเวลาเอ่อสองนาทีเดี๋ยวผมลงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไปเอ่อใต้เราเอ่อลงไป bunker bunker คือเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าฐานทัพวันที่ฟ้ามืดสลัวน่ากลัวสุดๆเข้าไปจริง เจ้าคือจุนเป่า ช่างมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เนี่ยบังเกอร์อยู่ตรงเนี้ยลงไปอย่างง่ายครับผู้ชม โอ้ยไอ้เหี้ย ขาเจ็บปะเนี่ยไอ้เหี้ยใจเย็นนะมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาเจ็บนะเออ กูเริ่มหล่นแล้วเนี่ย เอาเร็วยังไม่ทันทำอะไรเลยล้มแล้วหัวขมำแล้วแต่เราต้องอยากได้หาหาปืนสักกระบอกดีๆสักอันหนึ่งนะครับ เอ็ม ไฟว์ หรือว่าเป็นเอ่อ อะไรก็ได้นะครับ เอ็ม สิบหก อะไรก็ได้นะครับเป้าหมายของเรานะครับ นี่ครับระวังหุ่นยนต์ด้วยนะ เชี่ยนี่แหละของจริงบังเกิลของจริงนะท่านผู้ชม แม่งเอ้ย ทำใจไว้เลยอะผมทำใจไว้แล้ว ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องเล่นฉากนี้อยู่ดี จริงๆแม่งคือเกมหนังเกมผีเกมหนึ่งอะแหละ แม่งแค่ co-op ได้แล้วแบบมี พับจี มาผสมเชื่อไหมผมยิงไปนัดหนึ่งนะแม่งผีออกมาเต็มอะเชื่อปะท่านผู้ชม เชื่อไหม ไอ้เหี้ยอย่างเงียบสิสัตว์ เฮ้ยอย่างเงียบสิวะ ผมว่าผมยิงให้มันแตกตื่นไปเลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ยินเสียงผีนะท่านผู้ชม เหี้ยอะไรเนี่ยห้องพยาบาลเหี้ยเกลียดเกมนี้ว่ะ เฮ้ย ทำกูตกใจแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไอ้เหี้ยห้องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ผมเคยเข้ามาแล้วเอ่อ เคยเข้ามาถึงแค่ห้องนี้แหละแล้วห้องอื่นก็ไม่กล้าเข้าอีกเลยเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรของ ต้องเข้าไปข้างในอ่ะ ท่านผู้ชมไม่เข้าใจผมหรอก เชี่ยไม่กล้าใส่หูฟังว่ะ แม่ ไปเลยลุยเลยแม่งตายก็ช่างแม่งมา แบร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  ตายก็ช่างแม่งดิไอ้ซอส เฮีย ปิดเสียงแม่งเลยสัตว์ตายก็ช่างแม่งดิ โอ้โหไอ้เหี้ยกูวิ่งแบบไม่กลัวใครเลยอะดูดิ โอ้พอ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 ไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยกูวิ่งแบบไม่กลัวใครเลยอะ ไอ้เหี้ยวิ่งกลับแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว จริง ไม่ชอบเลยอะ ไม่ชอบเลยจริงๆนะผู้ชม โอ้แม่งของกากด้วย ยิงแม่งไปก่อนดิ เดี๋ยวถ้ามันมาจะได้ยิงมันก่อนไง เออ รอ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  เหี้ยบังเกอร์หรือเกมผีกันแน่วะไอ้สัตว์เอ้ย เกมเหี้ยอะไรกันแน่เนี่ย ฮะ SCUM หรือเวรกรรมของกู เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ขึ้นขึ้นที่สูงกันอะจะไม่ตกใจเพื่อนบอกมา โอ้โหเนยมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย คุยมากไอ้สัส โผล่มาได้แล้วไอ้เหี้ยกูจะได้หยุดตกใจสักที อะไรวะ เฮ้ย รองเท้าวะอย่างดีเลย โอ้ยกูเบื่อเกมนี้ว่ะจริงๆท่านผู้ชมผมเบื่อมาก ผมไม่กล้าเข้าไปเอาตรงๆนะ ไม่กล้าจริงๆอ่ะ โอ้ ออกมาเหอะเร็วๆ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 ออกมา กูเบื่อแล้วมึงรีบออกมาเร็วๆมึงรีบออกมาไอ้สัตว์ รีบออกมาดิเฮ้ย เร็วๆ ไอ้เหี้ยแม่งโหอมพงำอย่างเงี้ยอมพนำ แต่มันก็มาท่านผู้ชมเกมเหี้ยนี้มัน มันรู้จังหวะเราอยู่ว่าเราจะกลัวตอนไหนจะเล่นตอนไหนอะไรเงี้ย เนี่ยแม่งมืดๆอยู่ด้วยไอ้เหี้ย หา อะไรวะ แบตเตอรี่รถ เหี้ยผมปิดเกมจริงนะผมปิดคลิปเลยนะบอกเลยถ้าผมกลัวนี่ผมไม่ดูเลยนะ อะไรวะ floating เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยของดีวะ โอ้ยสัตว์ทูน่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมึงออกมาดิ เหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีวะ ชมคืออะไรวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอ่ะเฮ้ยนี่ไง แสงอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะเปิดอย่างเงี้ยเหรอมันจะออกมามันจะออกมา ผีมันจะออกมาละ เฮ้ยเอ้ยแม่งกูไม่น่าเล่นคนเดียวเลยเอาบอกตรงๆนะ ผมบอกตรงๆนะท่านผู้ชม ถ้าผมวิ่งไปนี่ก็คือ คือคือคือไปเลยนะ ไม่แบบ ไม่พิลี้พิไลเลยนะท่านผู้ชมปิดเกมเลยนะ restart เลยนะ แม่งเบื่อชิบหาย นะ เหี้ยฟ้าร้องอีกข้างนอกชีวิตจริงโอ้ย ทำบุญทำอะไรไว้วะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้วมึงออกมาสิเฮ้ย ทำไมไม่ออกมา ฮะ เหี้ยมีแต่เสื้อเกลือทั้งนั้น ซอมบี้ระเบิดทีเดียวตายเลยปะอยากรู้ มากูกลัวจนกูไม่กลัวแล้วมาออกมา ไปแล้วไอสัตว์เอ้ยกูไม่เล่นแล้ว ไอ้ห่ามันจะมาหลอกกูอีกแล้วเกมห่านี่ Little Nightmare ก็ทีนึงแล้วนะเนี่ยโอ้ยไม่ชอบเลยอะ เอ้ย เดี๋ยวนะมีควันอะไรออกมาวะ สูบบุหรี่เดี๋ยวซอมบี้ ซอมบี้มึงสูบบุหรี่ด้วยเหรอ เหี้ยไม่กล้าเข้าอ่ะไปแล้วไอสัตว์ ไม่กล้าไม่กล้า กลับแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหนีก่อน หนีแล้วไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ย ไอ้พวกเหี้ยกูไปละ